พี่ว่าเราไปเที่ยวทะเลกันดีไหม ก็ โอเคอยู่นะคะพี่เลดี้ แล้ว ลาลิตี้จะไปกับเขาไหมเนี่ย ไปค่ะ ไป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  ไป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  โอเค งั้นเราก็ไปกันเถอะ ไป เคค่ะ ไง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 ว้าย โอ้ย เดินชนเสาเจ็บชะมัดเลย ซุ่มซ่ามจริงๆเลยลาลิตี้เนี่ย ทำความสะอาดบ้านหนึ่งหลังเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ น้องๆรอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา โอเคค่ะ มีบ้าน ว่างหนึ่งหลังไหมคะ โอ้มีห้องมีหลังสุดท้ายพอดีเลยค่ะ เออโอ้ คุณคือลูกค้าคนสุดท้ายทางร้านเราเลยนะคะ โอ้จริงเหรอ แล้วมากันกี่คนคะ แล้วจะมาพักกี่คืนคะ มา5 คน 10 คืนค่ะ โอเคค่ะ เชิญทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันขอไปเรียกน้องๆก่อนได้ไหมคะ ได้ค่ะ อย่านานนะคะ โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ น้อง น้องๆออกมาได้แล้ว โอเคค่ะพี่กำลังหลับฝันดีเลยอย่าว้าย ล้ม ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อย่าลืมสวัสดีด้วยนะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพาชายนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อลาลิตี้ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อชูก้าครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อแอปเปิลค่ะ โอ้ส่วนฉันชื่อเลดี้นะคะ โอ้ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อ คิมเมอร์นะคะ ส่วนฉันชื่อลา เอ้ยส่วนฉันชื่อครีมเค้กค่ะ งั้นเชิญทางนี้แล้วนะคะ อะตุ๋ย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  ผลักพี่ล้มแล้วไม่ขอโทษด้วยนะ ไปก่อนค่ะ คนสวย ขอบคุณค่ะ เด็กสมัยนี้น่ารักจังเลยอะ อยากได้เด็กมาเลี้ยงอะแหวะ ก็ เชิญทางนี้เลยนะคะ <coughs> ฉันลืมจับโต๊ะได้ยังไงเนี่ยเอ้ย ก็เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกคนไปไหนกันหมดคะ เขาก็แค่ ไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่ได้ไงอะ มาเร็ว มาแล้ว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  โทษนะคะไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเชิญตามสบายเลยนะคะไปแล้วค่ะ อยากบอกนะคะว่าไม่มีห้องนอน เออ ห้องนอนมีค่ะ เชิญนอนตามสบายเลยนะคะไปแล้วค่ะ <laughs> น้องๆนอนกันได้แล้วจ้า เข้าไปนอนเลย ฉันจะไปอยู่บนก้อนเมฆ ส่วนฉันจะไปนอนทางนู้นแล้วกันนี่มีที่นอน เอ๊ะ โอ้ยในที่สุดก็ได้พักผ่อน ว้ายตกเตียง อู้ที่นอนนุ่มจัง ขณะนี้เวลานี้เที่ยงคืนค่ะเวลานี้เที่ยงคืนค่ะแก๊งของเลดี้ก็ปวดฉี่คนหนึ่ง โอ้ยปวดฉี่จังเลยอ่ะไปฉี่ดีกว่า อ้ายฉี่เสร็จแล้ว ฉี่เสร็จแล้วไปเข้านอนดีกว่าว้าย ตุ๊กตาอะไรเนี่ยทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้ยขนลุกแล้วไปแล้ว ลาลิตี้ตื่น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 พี่ตื่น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 แล้วมัน จูก้าตื่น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 ฟาเตอร์ชายตื่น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  ตื่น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  ตื่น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  เป็นอะไรของเธอเนี่ย ใช่เป็นอะไรของน้อง ใช่เป็นอะไรของนายว้าย เป็นอะไรของนายเนี่ย ใช่เป็นอะไรของนายน่ะ มันมีตุ๊กตาตัวใหญ่เริ่มเบิ่มเทิมเลยอ่ะอยู่ตรงนู้นน่ะพี่ไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อลองไปดูสิ สงสัยเขาเอามาตั้งโชว์มั้งเธอคิดมากไปหรือเปล่า เอามาตั้งโชว์อะไรตอนเที่ยงคืนเนี่ยฮะ ห้องเราก็ล็อกนะ งั้นพาพี่ไปดูหน่อยสิโอเคค่ะ ตามมาเลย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  ตามมาเลยนะคะตามมาเลย ว้ายขนลุก ขนลุกว่ะ ไหนดูสิว้าย ตุ๊กตาบ้าเลยเนี่ย ผลักพวกหนูล้มแล้วก็ไม่ขอโทษ นี่มันตุ๊กตาในหนังผีเนี่ยเฮ้ย ไปแล้ว ไปรอด้วยสิ จะไปไหน รอด้วยรอพี่ด้วย จะไป ไหน ไป ไม่อยู่แล้ว ว้ายว้ายไปแล้วว้าย จะไปไหน จะไปไหน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะไป จะไปไหน จะไปไหน